ปลาเยอะมากเลยอ่ะ
ปลาอะไร
หมอตัวใหญ่
น้ำใสมากเลย
ลองตกลูก
เห็นตัวมันเปล่า
นี่ไงมันมาเต็มเลยเนี่ย
ปลาดุกวะ
มันจะ วิ่งมาถึงคนอยู่แล้ว ปลาหมอ โอ้โหน้ำ
มะละกออย่างดกเลยอ่ะ
น้ำแบบ ใสอ่ะ
ยายบอกมีพุทราด้วย
น้ำใส มากเลย เข้ามาลูกเข้ามา
เฮียกันระวังลูกตกลงไปนั่นน่ะ อุ้ยหนามแก้วมังกรทิ่มมือเปล่า เนี่ยมันมีหนามนะลูกอันเนี้ย
คือมาหน่อยแถมไปทางเดียวเบิดวะ
เห็นไหมตาเรียกปลามาให้ดูอ่ะ
บ่ได้กินหลายมื้อเนาะ
ตาเรียกปลามาให้ดู